สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ มีสาวดาทำเมนูอะไรเนาะ อะไรเอ่ย หอยแมงภู่ ตัวใหญ่ๆ ดีพี่น้อง 3 โล 100 ใหญ่ๆ คัก ตอนนี้เป็นเวลาตี 2 คือตี 2 ครึ่งนะทุกคน กำลังมาจากตลาด โอ้ย เป็นหวัด หนาวบ่พี่น้อง อยู่กรุงเทพฯ คือหนาว บ่แม่นมันหนาวดอก มันเย็นน่ะ อากาศมันเย็นๆ น่ะ 3 โลเด้นี่ค่ะ แต่ว่าอีกรุ่นหนึ่งมันสิน้อยกว่านี้นะ มันสิ 4 โล 100 3 โล 100 ใส่ตะไคร้ก่อน ลืมซื้อโหระพามา ใส่ตะไคร้ให้มันหอม มื้อนี้สาวดาสิก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อก่อน พอดีเราควันออกหู ก้อย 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 ก้อยเนื้อ ก้อยบ่หลายดอก กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย สูตรข่อยเด้อ สูตรสาวดาเอง นี่ขวดดีเบิ่งนี่ ท้อนี่โปมือนี่มั้ย หน่อยคักหน่อยนี่ เอาแบบขมๆ ขมมาก ส่ำนี้พอพี่น้อง กินบ่เบิด ใส่เลือดน้อยหนึ่ง มันจะได้มีน้ำ หอมเข้าไป เป็นตาบ่เผ็ดแท้พี่น้อง ใส่พริกอีกก่อน นี่ ตาแซ่บบ่ เสร็จแล้วหนึ่งจานจ้า เลย หน่วยใหญ่ขนาด โอ้ สวยงาม กินข้าวเด้อพี่น้อง เสร็จแล้ว มีสะเดาพุ้น ผัก มื้อนี้กับข้าวบ่หลาย มีส่ำนี้ ปลาซิวพี่น้อง หมกปลาซิวบ้านเฮา เมื่อคืนนี้สาวดาซื้อมา ซื้อมาแต่ตลาด เขาอันจูบบ่อนะ จูบบ่อปลานิลนะพี่น้อง เฮาก็เลยเอามา แต่ว่ามันบ่หลาย โอ้ย มีแต่ตัวงามๆ 2 โลนะ สาวดาสิไปขาย กินนำ ขายนำนะ หมกปลาซิว หมกปลาซิวจ้า